อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ เพื่อนๆ อยู่กับผมเพจแปลไงนะครับ เพื่อนๆ อยากจะทราบว่าประโยคนี้แปลไง หรือคำนี้แปลไง เพื่อนๆ มาติดตามช่องผมเลยนะครับ ผมมียกตัวอย่างกรณีเคส มีศัพท์ที่จะให้เพื่อนๆ นะครับ ว่าศัพท์คำนี้แปลไง ประโยคนี้เราจะแปลไงให้ลูกค้าเขาเข้าใจในภาษาที่เราพูดนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมขอยกตัวอย่างกรณีเคสนะครับ คนไข้มีปัญหาเรื่องปอดอักเสบ หรือคนไข้มีปัญหาเรื่องปอดติดเชื้อตามที่คุณหมอแจ้งเลยนะครับ เราสามารถที่จะแปลยังไงให้ตรงกับคำพูดที่คุณหมอพูดให้ล่ามรับทราบนะครับ ซึ่งเรามีหน้าที่แปลให้คนไข้ เราก็จะแปลตามที่คุณหมอพูดเลยนะครับ เพื่อนๆ กรณีนี้นะครับเพื่อนๆ โดยส่วนใหญ่เราก็จะเจอที่แผนกปอดนะครับ หรือแผนก chest เป็นปอด เราก็สามารถที่จะเจอในกรณีที่คุณหมอแจ้งว่าคนไข้มีปอดอักเสบนะครับล่าม เราก็แปลเลยนะครับ แปลว่า مريض في الالتهاب بالرئة อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สอง เมื่อคุณหมอแจ้งว่ามีการติดเชื้อ เราก็แปลว่ามีการติดเชื้อนะครับ เพื่อนๆ เราก็พูดว่า مريض في التلوث في الرئة ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เราแปลแบบตรงจุดตามคุณหมอเลยนะครับ คุณหมอพูดอะไรเราก็พูดตามนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ مشكورين.